ดูดิ
มนทยา ข้ามีลูก เห็นลูกข้าไหม
สวัสดี
ลูกข้าน่ารักไหม
คนนี้ใครอะ
มนทยา
โธ่ ทำไมเป็นถึงขนาดนี้เนี่ย
ลูก
นี่ คือพระเจ้าป้าของพระองค์ท่าน ให้แนวว่าเมียวดีพระเจ้าค่ะ
นี่เหรอพระเจ้าป้าข้า
นางถูกจองจำ หลายปี กับหม่อมฉันก็ไม่ได้เจอนางเลย วันนี้ ผมมาเจอเมียวดี นางแปลกไปเยอะ ผิดหูผิดตาเหมือนวันแรกที่กระหม่อมฉันเจอนาง เมียวดี ทำไมเจ้าเป็นแบบนี้ฮะ
นางพญาสุมามาน มันไม่ใช่คนแล้ว มันทำแบบนี้มันไม่ใช่คนแล้ว
ไม่ต้องกลัวเมียวดี
ป้า
เขาจะมาช่วยเจ้านะเมียวดี
พระเจ้าป้าไม่ต้องกลัวข้าข้าเป็นคนมาช่วยแต่ว่า
พระองค์
ถ้าพระเจ้าป้าเป็นแบบนี้ข้าคงช่วยไม่ได้อะ
ถ้าเกิดพระองค์อยากจะช่วย ก็หม่อมมีวิธี ก็หม่อมฉัน จะพาตัวเมียวดีไปหลบซ่อนตัวที่บ้านพ่อครูตะคยีก่อนแล้วพระองค์ต้องกลับมาช่วยนะพระเจ้าค่ะ
ได้ ใครเขามาสัญญาเราพังข้าแบบนี้ข้าช่วยกลับไปไม่ได้แน่แต่ว่าข้าต้องพึ่งเจ้าข้าให้คำมั่นสัญญาข้าจะรีบย้อนกลับไปในอังวะ แล้วไปยกกองทัพมาช่วยเลย
ก็บอกจะรอพระองค์กลับมาช่วยเมียวดีที่นี่
ข้าสัญญาข้าจะรีบไปรีบมาพระเจ้าป้ารอข้านะข้าสัญญา
พระองค์ท่าน อย่านานนะพระเจ้าค่ะเมียวดี
ป้า
ฟังข้า ข้ามุทยาที่เจ้าไว้ใจมุทยาจำได้ไหม มุทยา ข้าจะพาเจ้าไปหาพ่อครูตาคยี พ่อของเมียวดี
พ่อ
ไปหาปิงทะเลด้วย
หายไปทะเล
ใช่ ไปกับข้านะ
หายไปทะเล
ไม่ต้องกลัว ข้าจะปกป้องเจ้าเองเมียวดี ไปก่อนเร็ว
มนทยา ด้วยช่วยเหลือเมียวดี
เมียวดี รอข้าก่อนได้ไหม
ให้รอดหลุดออกจากคุกมืด
แป๊บนึงนะ ข้าไปเอาตังค์แป๊บนึง ไปด้วยกันไปไปดีใจเย็นก่อน โถ่เอ้ย เดี๋ยวข้าพาไป
ขอบคุณครับสำหรับรางวัลน้ำใจที่มีให้กับ
นี่นะ นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งนี่นะ
นางเอกน้องปอยครับ
ครับ พี่สาวนะครับ เดี๋ยวดีรอข้าแป๊บนึงนะ ครับ
อ้าวเฮ้
เมวดีโอ้โหใครเมวดีลุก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  ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไปบ้านพ่อครูตาคยีไปหาพี่ทะเลก่อนไปไปไปเมวดี
มนทยาผู้รู้ความรักทุกสิ่งอย่างด้วยช่วยเหลือเมียวดีเอาไว้
ตายแล้วไป
ร่วมมือกับอรองพยา ถ้า